เออ
สวัสดีครับนะมาฟังบ่าวไทโส้เล่าความฝันนะครับ
นี่พวกคุณลุกนี่ไหมนี่
โอ้ขนลุกจริงๆด้วย
นี่ คนลุกนี่คนขี้
โอ้
โอ
ลุกนี่
โมเมนปว้ดขี่บ่กินตำบักยุ่มลูกพี่
ไม่ใช่
เมื่อคืนสรุปฝันเห็นปอบ
อะ
เออ
แล้วปอบ
ไอ้เรา
ลุกลุกมาเยี่ยวปอบวิ่งตาม
เราเออเรา เราก็ยืนดูตัวปอบก็ยืนตรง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 เรานะ
อ่า
เออ
เข้าใจหรือว่าไม่รู้เราลิ้นฟัน
ปอบอ่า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 ปอบยืนอยู่ตรงข้าม
เอาไปมาลิ้นปอบออกมา
อ่ะปอบ
ลิ้น
ลิ้นลิ้นปอบ
อ๋อปอบ
เออลิ้นยาว
โอ้ยพี่น้อง
ร้องโอ้โอ้โอ้ แล้วก็ฟันเลยนะ
<laughs> ร้องในฝันสะดุ้ง
เออ
เออ
ตื่นร้องเลยบ่
ตื่นเลยเราเลยตื่นไปก่อน้
โอ ยตาย
มันเจ็บว่าเสียดังแน่ตอนนี้นะเราเราดังแน่
อ่าอ่า
ว่าง่ายตอนตอนที่ร้องน่ะ
อืม
ยังไงก็เสียงดัง
ดัง แต่ถ้ายายรู้ยายลงมันดูนั่นแหละแต่
อ่า เมื่อคืนนอนอยู่ดีๆร้องอยู่คนเดียวในบ้านน่ะ
เรายกเยอะแหละเพราะเราเห็นปอบไงในของฟันไง
เห็นปอบ
เออมันเอาลิ้นออกมายาวเลยไง
โอ้ย
โอ้ก็คือ
อ๋อ
ตื่นมากลัวเลยคนทิ้งลุกเลย
ว่า
ผมว่านะไอ้มันมีเคล็ดนะ
เออ
มันฝันแบบนี้ไม่ค่อยดีละ
ไป
อ่าฮะ
กลับไปเนี่ยให้ให้ยืมอ่าอะไรนะยาทาเล็บ
อย่า
เออเหรอ
อ่าทาเล็บ
ทาเล็บ
โอ้
เท้าเล็บมือ
อ่าอ่าอ่า
โอ้
อ่าแล้ว
อ่า
เออ
แล้วก็ เอาอะไรนะเขาเขามียังไงวะเคล็ดนะอัน
ผ้าถุงบ่
ใส่ประตูไหม
ไม่ไม่ใช่
ใส่เสื้อพ่วงบ่เอาบักปลัดขิกไว้หน้าบ้านบ่
เออเอาเอาปลัดขิกไว้หน้าบ้านดี
อ่ากลับไปนี้ต้องจัดปลัดขิกแล้วพี่เอ้ย
เออ เหรอ
ต้องปลัดขิกไว้หน้า
เออ
แมน
บ้าน
ผมร้องคือร้องร้องแรงนะคนเดียวนายร้องแหละ
อ่า อ่า
อ่า
โอ้ย
จำมาฟื้นฟื้นก่อนตื่นก่อนโอ้
นี่ เอฟ ซีฝันฝันเห็น
กลัวเลยนะ
ฟันเนาะ
ปอบนะพี่น้อง
เออ
ฟัน
ก็เป็น
ฝันร้าย
เป็นอะไรที่แบบเออ
เออใครไม่รู้ไม่เจอไม่น่ากลัวหรอกก็เจอ
ตื่นสะดุ้งตื่นตอนนั้นเลย
ตื่นเลยแหละ
โอ้แสดงว่าฝันจริง
จริงดิ
อ่ะตื่นเช้ามาก็จำได้อยู่
จำได้
แสดงว่านะ เอฟ ซี ทุกท่านนะน่ากลัวนะต้องป้องกันไว้ก่อน
เออ เออเดี๋ยวต้องถามยายยายได้ยินป่ะเมื่อคืนนี้
อืม
เพราะยายแกไม่ค่อยหลับมันจะดูทีวีไง
อ่า
อ่า
ยายยังดูทีวีเจ้ารับไปแล้วอะนะ
แล้ว
เออ
ว้าว
น้องคนหลังไอ้เจ้าหนึ่งผมหลังนึงผมหลังเล็กอ่ะ
อ่าอ่า
อ่า
โอ้พี่น้องมันคือเสียวมากเลย
ตอนตอนตอนที่ผมอยู่
กลับไป
ตอนที่ผมอยู่จำปาดงอ่ะ
เออ
อ่า
อ่าแถวนั้นอ่ะเขาบอกว่า อ่ามันตรงตรงที่ผมอยู่นะเจ้าที่แรง
เออ
อ่า
อืม
เออ
เจ้าที่แรงแล้วทีนี้
น่ากลัว
นี่ไงบ้านหลังนี้ที่ผมไปถ่ายรีวิววันนั้นอ่ะ
ไหนเอ่ย
นี่นี่โคกนองนานี่
บ่
อ่านี่
โอ้
เขาเป็นโครงการดีนะ
เรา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 ขอแวะดูเขาอีกก็ได้มั้งขากลับเนาะ
นี่ นี่ เห็นไหม
โอ้นี่ไง
นี่
ศูนย์การเรียนรู้เกษตรกรต้นแบบโอ
คือเข้าไปได้เลย
้ เข้าไปได้ทุกคนดูได้หมดเลย
ถ้าถ้าถ้าจะอยากไปดูขอเขาเข้าไปแล้วก็ถ่ายได้
เออ
อ่าฮะ
นะเออ
เออกลับมากลับมากลับมาครั้งดูเนาะ
โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
เออเพราะว่าเพื่อนรู้จักกันกับพ่อเขาอยู่
เออใช่ใช่
เออ สวัสดีครับสวัสดีครับผม
โน่นนะ
โอ้เห็นอยู่บ่น้อ
เป็น
<laughs> โอ้หน้าหน้าแวะมาดูเนาะ
อ๋อ อันนี้นะซ่าเอ้ยเบะเบะอยู่เลย
เออ เซียวเซียวอีพอ
เสียวค่อยได้อยู่นะ
อืม
เราอายุนอกกันเนาะหรือเบะเนาะ
ลองลงวะในนะเซียว
ใครตัวมา
เอาพี่น้อง
เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวกลับไปเล่าลูกพีเนาะ
แถวนี้รู้สึกว่าไฟไหม้เนาะ
งั้นเราเรื่องพี่ป่ะ
อืม
ไฟมันไหม้ด้วยนี่นี่
เรื่องพี่ป่ะพี่น้อง
เออ
ดูสังเกตดูใน เอฟ ซี
ฮัลโหล
ไฟไหม้พี่น้อง
ครับ ไม่ใช่ครับ ครับผม
จบไปครับ
<laughs>
อ่ะก็เป็นเรื่องเป็นราวไปครับเป็นราวสำหรับวันนี้นะฮะ
ใครวะโอ้ยถามหาตัวทีตัวเด่น
พอดีว่าของอยู่หลังรถเรานะสังเกตดูใน เอฟ ซี มันต้องแต่งต้องแต่งเหมือนจะไม่รอดนะ
<laughs> ครับ
โน่นนะ เอฟ ซี ของอยู่หลังรถเรานะเราก็ค่อยๆไปเอาเนาะเพราะว่าเราไม่อยากตัดเหล็กนะ
ใช่เอา แม่น
เรายังไม่รู้ว่าของต้องใช้อะไรบ้างนะ
ความยาวเท่าไหร่
ความยาวเท่าไหร่ถ้าเกิดตัดแล้วมันจะเสีย
ออกปล้องแองแตงนะพี่น้อง
ตอนนี้นะเหล็กเราก็ต้องแต่งต้องแต่งอยู่ด้านหลังนะเอฟ
เออ
ซี
ไม่มีอะไรหรอกรถไม่ค่อยมีในสวนในป่าเรานี่
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเราถึงได้กล้าทำเหล็กแบบนี้
เพราะ
หนึ่งเราขับรถในป่ามันไม่มีรถ
แม่นไม่ค่อยมีรถ
ไม่ไม่มีรถสวน
มีแต่ในป่านี่ครับ
เออเพราะฉะนั้นก็หายห่วงเรื่องความปลอดภัยนะ เอฟ ซี
ครับ
อย่างเต็มที่เหล็กมันก็หล่น แต่ว่ามันไม่หล่นเนาะเรามัด
อ่า ไม่ไม่ไม่
เราไม่ได้มัดแต่เราทับไว้อยู่
แม่นเอากระสอบทรายทับไว้แน่นปึ๊กเลยล่ะ
โอเคนะก็เล่าสู่กันฟังนะ
นะ
เอฟ ซี ฝากไว้เท่านี้ครับผม
ก็ กลับไปนี่ผมกับบ่าวไทโส้จะไปโชว์ทำปลัดขิกนะฮะ <coughs> นะ
เออ
ป้องกันผีแม่ม่ายผีปอบเนาะ
เอา เอานะเอา
เอาบักงิ้วต้นงิ้ว
เออ คุณนักลุยนะพูดจริง คุณลุกเลย
เออฮะแหละอย่าลืมเฮ็ดได้ทำไปเล่นไปเจ้ากำลังสีได้เงินเนี่ยพี่น้อง
เออมันเอาลิ้นออกมาลิ้นมายาวนะ
อืม
โอ้พูดเลยคุณพูดเลยคุณลุกเลย
นั่นคนลุกอีแล้วพี่น้องเอ้ย
ไม่
คนลุกเลยนั่นนะ
เอ
ไม่
นั่นนะ
้ยแสดงว่าเพิ่นกลัวจริงเนาะ
เออจริงดิ
กลัวจริงนะเรื่องนี้ทำไปเล่น
เออเอาลิ้นออกมาแดงลิ้นยาวออกมานะ
อืม
เออ
โอ้ร้องโอ้โอ้โอ้
เออว้ายว้ายมันโอ้ยมันมันใช่ไหมนะนะ
โอ้ ไม่ใช่
มันน่าจะไม่ค่อยใช่แล้วนะ
จริงนะ โอ
มันไม่น่าจะใช่ผีปอบเลยแล้วนะ
้ โอ้ตายไปตายเลยนะวะ
ผีแท่งหัวบ่ลูกพี่
โอ้
โอ้ยตายหลดนะโอ้บ่าวไทโส้เราก็มีความฝันนะกลับไปผมจะรีวิวปลัดขิกกับบ่าวไทโส้นะครับผม
เอาลูกเผาทำลูกไข่
ส่วนคลิปนี้นะฮะก็ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ